โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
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 เรามาทักทายยามบ่ายนะคะ นี้ประมาณสัก สามโมงสี่สิบห้านะคะ อยู่กับ เพจ Natural Joy Vision นะคะ นี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงว่ามีใครเข้ามาไหมเดี๋ยวอาจจะไม่มีนะคะ วันนี้
ไม่มีไม่มีเลย
วันนี้เป็น ช่วงที่เราฝึกตากันนะคะ แล้วก็ เปิดคลินิกอยู่นะคะ นี้อยู่กับน้องเจียวเจียวนะคะ เด็ก เด็กหญิงอยู่ใช่ไหม <laughs> เด็กหญิงพิมพ์ปวีนะคะ เดี๋ยวทักทายโชว์หน้านิดนึงได้ไหมแล้วเดี๋ยวปิดแล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้น้องเจียวเจียวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจียวเจียวอายุเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้
ตอนนี้สิบสองแล้วค่ะ
สิบสองนะคะ ก็เจอน้องเจียวเจียวตั้งแต่อายุหกขวบค่ะคุณแม่นี่หกปีพอดีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถึงแม้เรารู้จักกันมาหกปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้แบบว่า มาตลอดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าฝึกสำเร็จไปตั้งแต่ปีแรกก็คือตอนอนุบาล เอ๊ะอนุป
ตอนปหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคะ ตอนนั้นตั้งแต่ปหนึ่งเราเจอกันตอนน้องอยู่ปหนึ่ง เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะคะ น้องเจียวเจียวนะคะ สายตายาวและเอียงเยอะมากเลย สายตายาวอยู่ประมาณสัก บวกร้อยนะคะ และเอียงตาขวาเนี่ย ห้าจุดสองห้า นะคะ แล้วบางทีก็ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้า ก็มีค่าลดลงบ้าง แล้วก็ ห้าร้อย บ้างนะคะ ยังเกาะกลุ่มอยู่ที่ประมาณเอียงประมาณ ห้าร้อย นะคะ ด้านขวา ส่วนตาซ้ายเนี่ยเอียงประมาณ สองร้อย ก็ไม่ไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ สองร้อย แล้วก็มี ตาซ้ายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย มีแค่ตาขวาก็คือเป็นเด็กที่เรียกว่าเป็น สายตายาวแล้วก็เอียงเป็นหลักนะคะ คือเป็นที่โครงสร้างของกระจกตาแล้วก็ที่เลนส์ด้วยนะคะ ตอนนั้นเราเจอกันตอน อายุหกขวบ คุณแม่พามานะคะ จริงๆคุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรา เจียวเจียวคุณแม่ก็ไม่อยากให้ใส่แว่นเลยตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนมีความเข้าใจเรื่องตาขี้เกียจ ว่าถ้าเราทำให้การมองเห็นของเรายังดีก็คือ vision หรือวัดตาให้ได้ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยอ่านให้ได้หมดของ Snellen Chart เนี่ย เราก็ไม่ต้องห่วงละเรื่องตาขี้เกียจก็คือเด็กสามารถเห็นชัดได้นะคะงั้นตอนนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ว่าใส่แว่นไปได้นิดหน่อยมีแว่น
เดือนเดียวค่ะใส่ได้หนึ่งเดือน
ใส่ได้หนึ่งเดือนแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะว่าฝึกแล้วดีนะคะเดี๋ยวเจียวเจียวอันนี้ไม่
ค่ะ
ได้ยินกันไหมคะข้างในอันนี้เปิดไม่แน่ใจ ก็เจียวเจียวเล่าให้ฟังหน่อยว่า วันนี้เราก็มาฝึก ปีหนึ่งบางทีเราเจอกันสองสามหนเนาะ
ค่ะใช่
ค่ะ
คือคุณแม่ยังพามาบ้างแต่จริงๆแล้วฝึกสำเร็จไปตั้งแต่ตอนอายุหกขวบตอนนี้อายุสิบสองขวบ
ค่ะ
เจียวเจียวเป็นยังไงบ้างคะการมองเห็นที่โรงเรียนดีไหมลูก
ดีค่ะเพราะว่าบ้าเพื่อนบางคนของหนูก็ใส่แว่นแล้วน่าจะนึกแบบเออโชคร้ายจังเลย
โชคร้ายจังเลยเหรอลูก
ค่ะ
<laughs> แล้วหนูไม่ต้องใส่เนาะ
ค่ะ
มันมันดีกว่าเยอะเลยเนาะเราไม่เป็นภาระ
หนูไม่ชอบใส่แว่นนะคะเพราะว่าแบบมันบางครั้งมันแบบแว่นตกมันก็แบบบางครั้งมันก็จะโฟกัสที่แว่นมากกว่าการเรียนเลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเล่นกีฬาอะไรก็สะดวก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องถอดแว่นเพราะว่าถ้าถอดแว่นแล้วถ้ามองไม่เห็นนี่คือจบแน่นอนค่ะ
ตอนนั้นน่ะเราหกขวบอะทำไมหนู เก่งจังเลยอะขยันมาฝึกอะค่ะ <laughs> จำได้ไหมลูกแบบเขาล่าเริง happy
จำไม่ได้แล้วค่ะ
เสาร์อาทิตย์
มากจำได้
จำได้เลยทุกเดือนทุกวันทุกเสาร์อาทิตย์สองวันติดกัน
มาทุกอาทิตย์เลยทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ปีหนึ่งเต็ม
จะอันนี้คือจำไม่ได้แต่หนูมาฝึกจนเห็นเลยนะคะ แล้วเป็นยังไงช่วงที่เรา โตขึ้นเรื่อยๆนี่ก็เห็นเขาเห็นพัฒนาการการโตเป็นสาวแล้วนะคะ ยังยังไงบ้างคะยังคุณแม่ยังพามาหนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกที่ว่าโชคดีอะค่ะที่แบบไม่ต้องใส่แว่นแล้วค่อยมาแก้ทีหลังอะค่ะแบบแก้ตั้งแต่เด็กหนูว่ามันน่าจะดีกว่าแก้ตอนโตไปแล้วค่ะ
โชคดีเหรอคะ อืม โอเค เจียวเจียวก็รู้สึกโชคดีเนาะ แล้วมันมองเห็นดีไหมคะซ้ายขวา
ก็ ตาขวาจะมองได้ไม่ค่อยชัดเหมือนกับตาข้างซ้ายแต่ว่ารวมๆคือดีค่ะ
คือดีคือตาขวาจะเป็นมากกว่า
ๆใช่ค่ะ
นะคะ คุณแม่มีอะไรเสริมนิดนึงไหมคะ
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้โซเชียลทุกอย่างใช้มือถือหมดเลยก็เลยต้องให้เขาฝึกสายตาเยอะ
คุณแม่คุณแม่มานั่ง เดี๋ยวเจียวเจียวให้แม่นั่งนั้นนิดนึงได้ไหม
ๆอ๋อ
คุณแม่ใส่แมสก็ได้ค่ะ
อ่า
ตรงนี้ค่ะ
ก็ ตอนนี้เอ่อการใช้เทคโนโลยีสื่อสาร
แล้วกล้องก็ตกลงเลย
โทรศัพท์ค่อนข้างจะเยอะก็เลยห่วงเรื่องสายตาของลูกมากก็เลยบังคับเขาก่อนนอนต้องฝึก เอ่อโยคะบริหารสายตาทุกคืนก่อนนอนอะค่ะ
ค่ะ คุณแม่ใช้คำว่าโยคะบริหารสายตาคุณแม่ให้ลูกทำอะไรบ้างคะตอนก่อนนอน
โยคะใช่ ก็คือเขาจะมีซื้ออุปกรณ์กลับไป ซื้ออุปกรณ์กลับไปทำที่บ้านค่ะก็จะมีโอมมีทุกอย่างคุณแม่เรียกไม่ถูกต้องให้เขาอธิบาย
ค่ะ
มี
ค่ะ
มี
แมวมีนกฮูก
มีแผ่นชาร์ตต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการฝึกก่อนนอน
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ค่ะเขาก่อนนอนก็จะฝึกก่อน
แล้วคุณแม่ทำไงให้เด็กแบบให้ความร่วมมือขนาดนี้คะ
ก็บอกเขาไปว่า สายตาของเราเอง เขาก็ต้องดูแลเองคุณแม่ไม่สามารถติดตามเขาไปถึงจนอายุคุณแม่อายุมากกว่าเขา <laughs> ถ้าคุณแม่ไปแล้วคงไม่มีใครมาจ้ำจี้จ้ำไชเขาเรื่องการในการฝึกสายตาก็พยายามบังคับเขาว่าต้องดูแลสายตาให้ดีถ้าอยากจะเล่นโทรศัพท์ก็ต้องมีวินัยในการฝึก
ในการฝึกนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเคสที่สำเร็จนะคะแล้วเราที่ความโชคดีของตรงนี้อีกอย่างคือน้องเจียวเจียวกลับมาเล่าประสบการณ์อย่างเงี้ยวันนี้ได้ว่าหกปีไปแล้วอ่ะเราก็ยังดีอยู่วันนี้เมื่อกี้เพิ่งเช็คไปน้องก็อ่านได้หมดนะคะตาข่วาอาจจะได้ประมาณลองบรรทัดสุดท้ายอ่านบรรทัดสุดท้ายของ
ค่ะ ใช
Snellen chart ได้สัก
ค่ะ
สามสี่ ตัวนะคะซึ่งไม่ได้มีอุปสรรคต่อการเรียนหรือการมองใดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเพราะว่ามาฝึกอย่างตั้งใจเมื่อตอนเริ่มคอร์ส
ประสบความสำเร็จใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนเริ่มคอร์ส
แล้วก็มีการมา maintain แล้วทำที่บ้านด้วย
ใช่ค่ะก็คือฝึกหกปีเต็มๆค่ะปีแรกนี่คือจะขยันนิดนึงทุกเดือนเสาร์อาทิตย์
นะคะ อ่าปีปีถึงแม้เราเห็นกันไปตั้งแต่เดือนสองเดือนเนี่ยเห็นหมดแล้วแต่คุณแม่ยังมา
ไปถึงปีแรก ใช่ใช่ค่ะ มาฝึกเรื่อยๆเพราะว่าจะดีตัวเขาเองสายตาเขา
เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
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 นี้เราปิดท้ายเจียวเจียวพูดอะไรให้แก่เด็กๆนิดนึงว่ามันยากไหมอะลูกมาฝึก
สักนิดหนึ่งค่ะ
คือมันจะไม่ยากถ้าสมมติว่าเราไม่ขี้เกียจอะค่ะเพราะในความคิดของหนูนะคะทำบ่อยๆเนี่ยแหละค่ะมันจะช่วย เราจะไม่แบบรู้สึกผิดที่แบบทำไมเราขี้เกียจจังเลยตอนเราโตไปอะค่ะ
อ๋อ คือ คือแบบว่า โตไปจะได้ไม่ผิดไม่เสียใจภายหลังว่าเราไม่
ไม่เสียใจภายหลัง ใช่
เรา นี่เห็นไหมก็หน้าตาสะสวยนะไม่ได้ใส่แว่นนะคะยังมีรูปเขาตอนเด็กๆอยู่เลยอะ
ค่ะ
วิ่งเล่นอยู่เนี่ยคุณแม่บอกว่ารูปน่ารักนะบางทีไป ยังยังมี
ค่ะ
โอเคก็ขอขอบคุณนะคะวันนี้ก็ฝากเป็นเคสตัวอย่างที่ฝึกสำเร็จได้ดีสายตายาวแล้วก็เอียงถึง
ค่ะ
สี่ห้าร้อยเลยนะคะไม่ได้ใส่แว่นตาขี้เกียจไม่มีเห็นปกติดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย